เฮ้ยหยาเป็นตาสะออนครับ นี่แม่ ปล่อยงัวปล่อยควายลงคือสิคักว่ะเขียวคัก เบิ่งเนี่ยหญ้าให้นี่แม่ สะออนหลาย พุ่นน่ะ ที่เก่าเวลาเดิมที่เก่าเวลาเดิมบ่ไปซ้าย
บ่ได้ใช้
อยู่แต่แถวนี้ล่ะ
อยู่แถวร้านปูนนี่แหละ
เฮ็ดจังใดใดก็มันมีแต่อยู่หม่องนี้เนาะ
ปั๊ม ในกลางนี้ก็หลาย
ใส่ดางพร้อมพุ่นว่ะใส่เอาหยังเนาะแนวนะ
อืม
โอ้ยว่าหอนคักหอนแนง ก้นกบหักเด้ แต่มันหอนโพดหอนโพขนาดจะคำพอแห้งกัดเด้อบาดนี่
ดูตามร้านปูนก็ได้แล้ว
อืม
อืมดู
เป็นตาได้กินปลาบ่ละดาง
อืม
ใส่ไว้จังสิกะหูใส่โอ้ปกระเทินอีหลี
อ้ายมันพ่อกระเทือนกะโลกกะลา
ข้านเอาไหมเฮ้ยข้านเอาไหม
เฮีย
อืมข้านเอาไหม บ่เห็นบอกเขาข้าน งานตื่นๆก็ข้านให้เรือตะขอพอบ่ มักแท้ๆขนาดอาบน้ำมาใหม่ๆเด้นี่
ได้กับมาก เป็ดกับมากคือกันโอ้ย
โอ้ยหอนโพดหอนโพด หอนบ่ฟังฝ่าฟังไฟเลย
ฮ้อนบอกว่าฟัง
อืม
หนึ่งปลาก่อนปึ๊บปึ๊บ ตรงด่างเงี้ยไม่ใส่
จะเอาดางสั่นที่มาใส่
อืมด่างน้อย
เป็นตาได้กินปลาปะเนาะ บ่แต่เอาดางใหญ่มาใส่
อืมก็ได้ตัวนี้เลย
อันนี้มันปลาซิวตัวปลาซิวปลาเอียง
ปลาขาว
ปลาหักกล้วยรู้จักปลาหักกล้วยบ่
อืม
ปลาหักกล้วยปลาย่อนไปสั่น ปลาเสื่อม
ตัวใหญ่มัน ผมไปแห่บ่กินดอกกินหอยหน่อยก่อน
กินโพด
บาดนี้มันควรมากินที่หลังบาดนี้
อื ม กระแนมเห็น หน่วยบักหอยอยู่ในน้ำดำคือมือขี้มีอยู่ ในกล่องสิบ่เห็นดอกเด้อ กล่องขี้ลายขี้ลายทายหยังก็บ่ดี ปีนี้กุมภาแล้วเนี่ยน้ำยังเต็มคลองอยู่ ถ้าคือทุกปีนี่แห้งแล้วนี่ แค่เจ้าหอบแหหอบด่างกัดมากัดแล้ว
อืมทุกปีมันแห้ง
อืม โอ้หนักขาขาวว้าวว้าวว้าว ผู้บ่าว
ว่านี่เออมันเจ้านี่ห่าว
พูดน่ะ
หลาย เต็มกับคุ
เอ้ยอายมันคนพ่อกระเทิน
เอาเหมาวานห่าว
พูดน่ะ
อืม
พูดน่ะกองกลกองก้อย ลบๆค่ำๆหาเอา
ร้านกู
จริง
ตัวใหญ่
<laughs> เฮ็ดอีหยัง หากันแต่บักหอย
มันหยุดเกิดบุฟเฟ่ให้มันนะแม่ ใครดีย้อนแนวนี้เลย บ่ได้ไอ้ไปบนนั่นที่เพิ่นว่าเนาะ บนหยัง พุ่นน่ะ ยังอยู่
อ๋อสิมาบอบออยู่
บนดาราฮ่องกง
ยิ้ม
เออเสือยิ้มยากตัวนี้
ยิ้ม
เสือยิ้มยากตัวนี้
ดากนี่ เห็นเอฟเอเขานี่ยิ้มไว้คัก เฮ้ย